ว้าว วันนี้เราจัดทริปเที่ยวรอบโลกด้วย Obby กัน แหมวันนี้เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นอะไรเช่นนี้นะ ว่าเราจะได้ไปเที่ยวรอบโลกได้ด้วย Obby อื้อหือ น่าสนใจมากๆเลย เอาละเรามาเริ่มทริปท่องเที่ยวกันเลยดีกว่า ดูซิจะได้ จะได้เที่ยวถึงรอบโลกไหมอะ หรือว่าจะแบบตุยซะก่อนที่จะไปไล่ไปถึงรอบโลกได้ อะไรเนี่ย โอ้ตรงนั้นเขาทำอะไรกันอะเป็นลิฟต์รับส่งเหรอ เฮ้ ลิฟต์มาเร็วๆหน่อยจ้า ฮึบ นี่ไง พวกเธอไม่มาเหรอ <laughs> อ้าว เฮ้ยเพื่อนตกน้ำ โอเค ไป go โอ้โห ไต่เชือก ให้เลือกสะพานอย่างนั้นเหรอเนี่ย เอาละ เธอ เธอจะไปสะพานไหนอะจะไปสะพานนี้เหรอ อ่ะเดี๋ยวฉันไปสะพานนี้ดีไหมฮะ อาจจะตามไปเหรอ ฉันไปสะพานนี้นะ <laughs> อ้าร้อน โอเค สะพานนี้ ไปกันเถอะเธอ แล้วฉันก็ว่าต้องไปฝั่งนี้แน่ๆเลย นี่ไง เธอทางนี้ เฮ้ย เรากำลังจะขึ้นไปด้านบนละ ฮึบ โอ้ นี่ขึ้นมาถึงข้างบนแล้ว ไปไหนต่ออ่ะ นี่เรายังไม่เห็นเลยนะ ว่าเราจะไปถึงตรงไหนได้บ้างเนี่ย <laughs> ตรงตอนนี้ยังไม่ยังไม่เข้าสู่กระบวนการรอบโลกอย่างนั้นเหรอหรือว่าอะไร โอ้โห สะพานขาด อ้า จมน้ำ เฮ้ย นี่ เจอน้ำตก โอ้ย ถ้ากระโดดไม่ผ่านแล้วก็โดนน้ำตกพัดลงไปแน่ๆเลย นี่เรามาถึงตรงไหนแล้วเนี่ย ฉันอยู่ที่ไหนคะ โอ้ ตอนนี้เราอยู่ในถ้ำอะไรสักอย่างหนึ่ง โอเค ไปกันต่อเลย ดูเหมือนจะมีลาวาด้วยอะระวังอะถ้าตกลงไปแล้วก็แย่เลย นี่ เมื่อกี้เราอยู่โซนเขาเรียกว่าอะไรอะเฮ้ย เราจะไปต่อไงอะโอ้นี่เหรอ นี่เหรอ มี มี อ้า <laughs> ตกลาวา ฮึบ นี่มีแท่นมารับเราเป็นไงเรา โอ้โห ไปเลยจ้า โอ้โห ได้ยัง ฮึบ อ่ะ กระโดดก่อนละ อะไรเนี่ย มันเป็น มันเป็นปล่องอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็มีลาวาออกมาด้วยตายแล้ว โอ้โห สะพานขาดอีกแล้วเนี่ยดู สะพานขาด ใครทำทางไว้เนี่ย แหม ต้องซ่อมซะบ้างนะ มันเก่าแล้ว ขึ้นขึ้นทางขึ้น โอ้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 เกือบเหยียบกับดักเขาแน่ อะไรเนี่ยโอ้โหดูสิลาวา ลาวาลอลิงไม่กระดกลิ้น <laughs> ลาวา มันตกลงมาจากข้างบนตายแล้วผนังถ้ำไม่ค่อยไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ โอ้ my god เอ้ย ฮึบ ไปเลย อ้าวเพื่อนขึ้นมาเร็วเพื่อนเธอเธอ ดีมากค่ะคนสวยเอาเอ้ยเพื่อนไม่เลื่อนมาด้วยอ่ะเงอ ผีหลอก เอ่อเลื่อนมาสุดแล้วอ๋อนี่ไง โอ้โห ดูสิ นี่มันดงลาวาชัดๆเลย ฮึบ เอาละ ร้อนนะเนี่ยอือหือ ทุกวันนี้อากาศก็ร้อนอยู่แล้วต้องมาเที่ยวถ้ำลาวาแบบนี้อีกโอ้โหร้อนเหงื่อแตกเหงื่อแตน เฮ้ยนายสวัสดี โอ้โหนี่ก็คือผู้ร่วมทัวร์ของเรา เนี่ยเป็นทัวร์ตั้งแต่ แกนโลกถึงอวกาศกันเลยทีเดียวเชียว นี่ลิฟต์ลิฟต์ลิฟต์ เออรอลิฟต์อีกอันหนึ่งมา อ้าล่วง เฮ้ยเพื่อนลอยได้ โอ้ตรงนี้อะไรน่ะ โอ้โห ระวังตกลงไปเด้อ นี่โอ้เพื่อนเธอมาถึงนี่แล้ว อ่าอ่า ตามไปตามไปเลย ฉันเหรอ ถ้าเป็นฉันก็คงเลือกอันกลางอะนะนี่ถูกรู้ไหมเป็นไงเล่าตามมาแล้ว โอ้โหอะไรเนี่ย อ้าหล่นเลย นี่ เราได้เพื่อนร่วมทางมาคนใหม่ดูเจ้า polar bear น่ารักมากเลย ในราคาสองร้อย แหมทัวร์นี้เขามีของสมนาคุณให้ดีจังเลยนะ จะมาอ้าล่วง <laughs> ทำไมเจ้า polar bear ก็ตามตกลงมาด้วยเหรอ ฮึบ นี่เรียบร้อยเป็นไงนายมากับฉันนี่น่าตื่นเต้นดีไหมเออก็ดีนะ <laughs> เอารีบตามมาเร็ว เออโอ้โห ทางมีแค่นี้ โอ้ สุดยอดทัวร์เสี่ยงอันตราย โอ้ย เฮ้ยทางข้างหน้านั่น อะไรอ่ะโอ้ยตก เฮ้ยนี่ทางข้างหน้านั่นทางออกจากถ้ำแหละต่อไปจะเป็นที่แบบไหนกันนะ โอ้ป่าอย่างนั้นเหรอ ไหน ไปเลย เฮ้ย เจ้า polar bear หายไปไหนแล้วเนี่ย อ๋อ นี่ไงอยู่นี่ โถ ดู ดูมีความแบบ มีความแบบในน้ำอีกแล้ว แต่ว่ารอบนี้มีต้นไม้ต้นใหญ่ เนี่ย ต้นต้นเริ่มทมลอย โอ้ นี่ ลิฟต์ลิฟต์ปาด โอ้โห ลิฟต์อย่างไว โอ้ มีอีกลิฟต์หนึ่งเหรอ เร็วๆดิ โอ้โห เร็วมาก เคลื่อนตัวเร็วมาก อ้าว ไป วู้ ปั๊บ นี่เป็นเนิน เป็นทางลง โอ้โห อะไรเนี่ย ปีนเถาวัลย์ เถาวัลย์อะไร คดเคี้ยว เลี้ยวรถขนาดนี้ ปั๊บปั๊บ โอ้โห ยังมีอีก เอ้ย เกือบไป เออ เฮ้ย ตรงนั้นมีคนเยอะเลย นี่ พวกนาย ฉันไปด้วย โอ้ อ้าว นึกว่าคน อ่า จะขึ้นไปยังไง อ่า อ๋อ ให้โดนหลบ โอ้ นี่คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กำแพงหิน กำแพงหิน กำแพงหินแหละ กำแพงหิน ป๊าบ โอ้โห ปีนต้นไม้ กระโดดไปถึง ปีนต้นไม้กัน นี่ โอ้ นี่ต้นไม้ โอ้โห สูงมากเลยที่ปีนขึ้นมา อ่า ไปต่อจ้า โอ้โห ตรงนี้อะไรอ่ะ มีอะไรอยู่เต็มเลย ฮึบ เฮ้ย เพื่อนคนนี้เลี้ยงหมีสีน้ำตาลแหละ น่ารักจังเลยเธอ โอ้ย สะดุด <laughs> สะดุด สะดุดเท้าตัวเอง โอ้ย สะดุดอีกแล้ว อะไรเนี่ย อันนี้ อันนี้เราต้องรอลิฟต์เหรอ โอ้ เลื่อน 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 เหมือนเรือเลย เอ้ย ไปต่อ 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 มาเร็ว มาเร็ว ฮึบ เออ โอ้โห เดินทางสะดวกเชียร์ เย่ อะไรเนี่ย มีภูเขา เฮ้ย ตรงนั้นมีประตูอะไรด้วยอะ เป็นประตูมิติหรือเปล่าคะนั่น สะดุด เอาละ ต้องเลือกอันนึงละ อันนี้ไหม เฮ้ย ตกน้ำ โอ้โห ตรงนี้ดูถ้าจะไปยากแฮะ ดูสิเนี่ย อ่า ห้ามเหยียบสีแดงหรือเปล่าเนี่ย ฮะ กลัวจัง เออ โอ้โห มาได้ไงเนี่ย มาได้ยังไงก่อน นี่ โอ้ยจมน้ำอีก เราจะมาถึงประตูมิติอยู่แล้วเชียว โอ้ยนี่ อืมลิฟต์ไปเลย go เฮ้อเรานี่มาถึงประตูมิติแล้ว เฮ้ย เมื่อกี้เห็นเพื่อนคนนึงอยู่แถวนี้นี่นะ เออ นี่ไงนะ โอ้ เธอจ๋า รีบมาเด้อ ฉันไปก่อนนะ โอ้ รอบนี้เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย โอ้ เราต้องขึ้นไปข้างบนก่อนนะ ยังมองไม่เห็นเลย ไปไปไป โอ้ เหมือนจะเป็นภูเขาอะไรสักอย่างหนึ่ง เอ้ย นี่ไงลิฟต์มารับเราแล้ว ตรงนี้มีร้านค้าอยู่ด้วย ฮึบ โอ้ คุณพ่อค้า บอลลูนเหรอ อันนี้ อ๋อ ร้าน ร้านสัตว์เลี้ยงนี่ไง โอ้ย มีหลาย หลายตัวเลย แต่ว่าฉันน่ะเลี้ยง polar bear ตัวเดียวก็พอแล้วแหละ เพราะว่าฉันเป็นชาวหมีไง เนี่ย มนุษย์หมีก็ต้องเลี้ยงหมีดิ จริงเป้า โอ้โห เพื่อนตกลงไปแล้วโหดูดิ ทางน่ากลัวเชียวนะ ฮึบ เอ้ย เธอจ๋า อ้าว ตก ไม่บอกกันเลย ไม่บอกเลยว่ามันเลื่อนได้ปะโถเอ้ย มาแล้ว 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 เร็วๆหน่อยสิ เออ มาเร็ว เออ นี่ไง ถึงแล้ว ฮึบ โอ้โห โอ้โห มีกับดักด้วย ระวัง ระวัง เอื้อ เอ้ย นี่เราขึ้นมาข้างบนแล้ว ต้องไปข้างบนอีกเหรอ โอเค นี่ไง ปีนขึ้นไป โอ้ ดูสิ นี่เราขึ้นมาสูงมากเลยนะ มันอยู่บนภูเขาสูงอะ ดูสิ เอาละ มันจะมีสูงกว่านี้อีกไหมเนี่ย ฮึบ โอ้โห ทาง ทางอะไรกันเนี่ย มันจะเลี้ยวอะไรขนาดนี้ เย้ ฮึบ โอ้โห แล้วดู นี่ต้องทำอะไรอ่ะ อ๋อ รอลิฟต์มารับ นี่ นี่ไงลิฟต์ เราจะขึ้นไปข้างบนแล้วนะคะ เย้ โอ้โห ทางไม่ธรรมดาจริงๆ เออ โอ้ย ตรงนี้มัน ตรงนี้มันมี มันมีบางอย่างบังไว้อยู่แล้วเนี่ย โอ้โห เกือบไปแล้วนะ เฮ้ย ลิฟต์มารับแล้ว ไปเร็ว มาเลย เจ้า polar bear อือหือตรงนี้มันอะไรอ่ะ ทำไมน้ำถึงเป็นสีดำล่ะ มีคนทิ้งสารพิษอะไรไม่ดีลงไปในน้ำหรือเปล่าเนี่ย ดูสิ ไม่ดีนะ ถ้าน้ำสีดำก็ต้องเหม็นแน่ๆเลยเนี่ย ดีนะกั้นหายใจไว้ โห กว่าจะถึง กว่าจะถึงเส้นชัย โอ้โห ดูดิ นี่ก็ไม่ยากเท่าไหร่หรอกนะ ก็ไม่ยากเท่าไหร่หรอกจ้า อ่ะรับไปกันต่อ ฮึบ เฮ้ย ข้างหน้ามีสะพานอีกแล้วอ่ะ โอ้โห สะพานไหนดีอ่ะ ขวาร้ายซ้ายดี เพราะฉะนั้นเราเป็นขวาค่ะ เอ้ย ถูกด้วย แล้วรอบนี้ก็ตรงกลางค่ะ อ่ะ ตก ขวา แล้วก็ซ้ายไหมซ้ายไหมซ้ายจริงด้วย นี่ไง โห ตรงนั้นมีคนเยอะเลย พวกเธอ ขอฉันไปด้วยคน นี่ โอ้โห เขากำลังคุยกันอยู่เหรอ โอ้โห งั้นฉันนำไปก่อนแล้วนะพวกเธอ เอ้ย ตรงนี้มันเป็นเขาวงกตอ่ะ นี่ เอ้ย ตัน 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 ตันจริง เขากำลังคุยกันอยู่อะไรอ่ะ เขาเขาคุยกันเป็นฝรั่งแน่นอนเลย เป็นชาวต่างชาติ ที่มาลงทัวร์นี้สินะ แหม ทัวร์นี้มีแต่เราหรือเปล่าเนี่ยที่เป็นคนไทยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เจอประตูมิติแล้ว แสดงว่าเราจะได้ไปที่ถัดไปแล้ว วับ เฮ้ย ที่ไหนอ่ะ เรายังมองไม่เห็นข้างบนนะ อ่า อันดับแรกต้อง อันดับแรกเนี่ย เราต้องขึ้นไปข้างบนให้ได้ก่อน โอเค รีบขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า ฮึบ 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 โอ้ นี่มันดินแดนหิมะหรือเปล่า ดูสิ หน้าตาเหมือนบ้านเกิดฉันเลยนะ โอ้ย มีคนอยู่เยอะด้วย อุ้ย จมน้ำ รู้ไหม ถ้าจมน้ำที่ดินแดนบ้านเกิดของฉันแล้วก็มีสิทธิ์ตัวแข็งเป๊กเลยนะ เพราะมันเป็นหิมะยังไงแล้วมันอากาศเย็นเนี่ย ดูสิ โอ้ ระวังนะ มีคนทำกับดักไว้เยอะเลย เย่ เฮ้ย ข้างหน้ามีปีนภูเขาหิมะด้วย เอาละ พลาดไม่ได้ ฉันจะต้องปีนบ้าง เฮ้ย มีพ่อค้าอยู่ตรงนี้อีกแล้ว กระโดดลงไปเลยเหรอ ฮึบ ยา อู้ มีเพื่อนอยู่ด้วยสองคน อ่า ไปก่อนเลยจ้า ฉันตามไป เอ้ย เพื่อนระวังตกน้ำนะ ดูเหมือนเพื่อนจะตกไปแล้วรอบนึงเฮ้ยตรงนี้มีมีเนี่ยมีน้ำแข็งอยู่ด้วยเห็นไหม มันอากาศหนาวมากเลยก็เลยมีน้ำแข็งอยู่ โอ้โหฉันก็ชักหนาวขึ้นมาแล้วเจ้า polar bear เป็นไงบ้างดีใจไหมได้กลับบ้านเกิด ก็ดีใจอยู่หรอกนะแต่รีบไปได้ไหมอะหนาวเอ้า นายเป็นหมี polar bear นายก็ต้องชอบอากาศหนาวสิโอ้ยจมน้ำเลย อุ้ยทางมันขาดอะ ทางมันขาด ฮึบ เอ้าเธอไม่ไปอ่ะโถเอ้ยต้องรอเลยเห็นไหมเฮ้ย เฮ้ย ลอยได้ด้วยเฮ้ยเพื่อน เออ โหอะไรอะตรงนั้นมีอะไรอยู่เนี่ยดูสิ สุดยอดไปเลย โอ้โหโอ้โห เอาละรีบลงไปดูกันดีกว่า ฮึบ เนี่ยอ๋อลิฟต์มารับแล้วไป ขึ้นลิฟต์มาเร็วเย้โอ้เพื่อนตามมาข้างหลัง นี่ก็เป็นลิฟต์เหมือนกันใช่ไหมอ่าจริงด้วย ฮึบ อือหือตรงนี้น้ำแข็งมัน น้ำแข็งมันขาดแหละ ฮึบนี่มีลิฟต์อีกแล้วโอ้เรากำลังจะไปที่ตรงนั้นกันเนี่ยเราต้องกระโดดลงไปด้วยอะเอาละชักตื่นเต้นแล้วสิ ไปเลยวู้ นี่เหรอต้องกระโดดลงไปจริงเหรอ เฮ้ยข้างล่างเหมือนเป็นถ้ำน้ำแข็งอะไรสักอย่างนึงแหละนะลองไปดูดีกว่ายา โอ้นี่ไง โอ้สวยมากเลยอะดูสิเป็นน้ำแข็งแบบน้ำแข็งย้อยอะน้ำแข็งย้อยน้ำแข็งยานโอ้ โอ้ยถ้าไปโดนเข้าเราก็ต้องโดนบาดตัวแน่ๆเลยเนี่ยมันคมมากเลยนะน้ำแข็งแบบเนี้ย เอาละดูเหมือนว่าจะได้เวลาไปที่ต่อไปแล้ว เอ้ยรอบนี้ได้มาเที่ยวทะเลแหละทะเลทะเลทะเลอะทะเล ทะเลก็มีชีวิตอะ <laughs> เอาละไปโอ้โห น้ำสูงมากเลยเนี่ยน้ำขึ้นสูงมาก อือหือดูสิ มีแต่ทรายทะเล โอ้มารับแล้วว้ายจม ฮึบ เฮ้ยเจ้าหมีเราหายไปไหนเนี่ยเจ้าหมีหายไปไหนนะ เออหายอ่ะหมีหายเฮ้อเฮ้อ มาแล้ว โอ้ย ไปไหนมาเนี่ย ตกใจหมดเลย นี่ดู อันนี้มัน โอ้ย นี่มันไอเนี่ย ที่นอน ที่นอนลอยน้ำได้อ่ะ ที่นอนเป่าลม <laughs> ดูสิ น่ารักจังเลย ปึ๊บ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  เยอะ โอ้ตรงนั้นมี ตรงนั้นมีอีกยาวไกล โอ้โห ลงภูเขาไปเลย ฮึบ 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 เย่ เฮ้ย ตรงนี้อะไรกันเนี่ย เออ โอเค เฮ้ย ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ เฮ้ย รีบ รีบมารีบเร็ว จริงๆต้องเป็นแผ่นไม้ดิ นี่มันแผ่นไม้แล้วนะ เออ เธอขึ้นมาเร็ว เออ ไปด้วยกัน ไปด้วยกัน เฮ้ย นี่มีที่นอนลอยน้ำอีกแล้ว โอ้โห เพื่อน อื้อหือ เพื่อนเก่งมากเลยอะ อุ้ย ตรงนี้ต้องระวังให้ดี ถ้าเผลอไปเหยียบอันที่เป็นสีแดงแล้วก็ต้องตกน้ำแน่เลย เฮ้ย ข้างหลังเพื่อน เพื่อนอยู่ข้างหลังอีกคนนึง เฮ้ย ดูเหมือนข้างหน้าจะมีอะไรอยู่นะ ใช่ที่พักหรือเปล่าเนี่ย เดินทางมาก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย จะได้พักหรือเปล่า เนี่ยเนี่ย อุ้ยจริงด้วยนี่ไง นี่เป็นชายฝั่งแล้วนี่ น่าจะได้พักเร็วๆนี้นะ ดูสิ ประตูที่พักเปิดรอเราอยู่ เนาะ เจ้าโพล่าแบร์ ใช่ รีบไปเถอะ โอเค รีบไปกันเถอะนะ จะถึงแล้ว โอ้ จะได้พักแล้วใช่ไหม อื้อหือ ยอดเยี่ยมเลย ช่วงเวลาแห่งการพักผ่อน อ่ะ ประตู ประตู โอ้ อะไรเนี่ย <laughs> ทำไมเข้ามาแล้วข้างใน ข้างในที่พักเป็นแบบนี้อ่ะ เฮ้ย โอ้โห มีน้ำสีแดง หกเต็มพื้น ใครทำซอสหกหรือเปล่า ต้องขึ้นไปดูข้างบนซะหน่อยนะ ชั้นบน บนไดก็ พังเสียหายหมด ก็เลยต้องใช้แผ่นไม้เอา ว้า เฮ้ย นี่ไงเราขึ้นมาข้างบนแล้ว เฮ้ย ทำไมในเมืองถึงเป็นแบบนี้อ่ะ เกิดอะไรขึ้น ลงไปดูเร็ว โอ้ย กว่าจะลงถึงข้างล่าง ฮึบ เดินจนเวียนหัวเลย โอ้โห ปีนถังขยะ เฮ้ย ระวังถังขยะมันเปิดนะเนี่ย ตกลงไปตัวเหม็นชึ่ง ไม่ได้เลย เอ้ย โอ้โห รถจอดเรียงรายระเกะระกะไปหมด ดูเราต้องมาปีนตรงหลังคาร้านค้าเพื่อ เพื่อ เพื่อไปยังอีกฝั่งหนึ่งของเมืองให้ได้นะ อาจจะเอ่อรู้ความจริงอะไรบางอย่างเข้าก็ได้ ฮึบ อะ ทางนี้เหรอ นี่มันเขาวงกตนี่นะ ไปทางไหนแล้วเนี่ย โอ้ย หลงทางอีกแล้ว ไม่ชอบเขาวงกตเลย โอ้ยตัน นี่ก็ตันอ่ะ เออ จอมหลงทาง คือฉันเอง ใช่หรือเปล่านะ ไปทางนี้ไหมเนี่ย <laughs> ทำไงดี โอ้ยหลงตัน ฮะ เฮ้ย นี่เราออกมาถูกได้ยังไงเนี่ย <laughs> ออกมาถูกเฉยเลย โอ้โห เก่งเหมือนกันนะตัวเรา เอาแหละ รีบไปตรงข้างหน้านู่นต่อดีกว่า โอ้ ดูเหมือนว่าเราจะเดินมาสุดทางเมืองแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นน่ะ มีประตู มีประตูมิติอยู่อีกแล้ว หรือว่าเราต้องไปจากที่นี่กันแล้วหรอ โอ้ยยังไม่ทันได้พักเลยอะ โอเค เอาเป็นว่าเข้าไปก่อน ฮะ ที่นี่ที่ไหนกันคะเนี่ย อะไรกันคะเนี่ย ดูสิ มันเหลืองไปหมดเลยอะ โอ้ยทางนี้ไปยากจัง ฮึบ ฮึบ โอ้ นี่ไง ผ่านมาได้แล้ว ไปต่อเลย เฮ้ย มีเพื่อนอยู่ตรงนั้นด้วยแบบๆคนหนึ่งใช่ไหม นี่นี่ต้องรอลิฟต์มารับ นี่ไปเลย หรือว่าที่นี่จะเป็นทะเลทรายอะ ดูดิ มีต้นกระบองเพชรอยู่ด้วยนะ เนี่ยดูสิ มี มีต้นกระบองเพชรอยู่ด้วยแหละ แต่ว่าต้นกระบองเพชรน่ะมันมีหนามนะ ถ้าไปโดนเข้าหรอกก็จะต้องโดนหนามตำแย่เลย ตัวเพลิน โอ้ เอ้ย ไปก่อนดีกว่า go เฮ้ย เพื่อนที่อยู่ตรงเนี้ยเขาไป ไปถึงไหนแล้วอะ เพื่อนรอ เพื่อนรอฉันก่อน ได้ไหม เอ้ย เฮ้ย นั่นไงเขาอยู่นั่น เธอรอเราก่อนจ้า เข้าไปด้วยคน นี่ไง เราตามเขาทันแล้ว โอ้โห ตรงนี้แบบ กระโดดยากมากเลยนะ นี่ไง อ้าว เพื่อน เพื่อนยังไม่มาอีกเหรอ เรา เรา เราไปก่อนนะ รีบรีบรีบ โอ้โห ตรงนี้กระบองเพชรเยอะมากเลยดูดิ เต็มเลยเนาะ เจ้าโพลาแบร์ระวังอย่าให้โดนที่เมาล่ะ เออ เร็วๆ โอ้ตรงนี้ก็มีกระบองเพชรเหมือนกัน ดูสิ ต้องระวัง ต้องระวัง เดี๋ยวโดนจิ้มมาตัวเป็นรู เฮ้ย นี่เรามาถึงพระราชวังอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่า ดูสิ ตรงนั้นมีอะไรอยู่ด้วยน่ะ โอ้ my god อะไรกันคะเนี่ย ดูสิ มีอ่าอะไรไม่รู้รูปร่างหน้าตาประหลาด นี่มันสุสานอียิปต์โบราณชัดๆใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันหน่อยดีกว่า ดูดิ โอ้ นี่มันจรวดหรือเปล่าคะเนี่ย ฮะ ไม่ได้ละ เราลองเข้าไปดูหน่อยดีกว่าเนาะ เฮ้ย เราได้เที่ยวอวกาศด้วยเหรอเนี่ย ว้าว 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 สุดยอดไปเลย เย้ โอ้ นี่ไง เรามาถึงอวกาศแล้ว มีบ่อน้ำ อืม แช่น้ำสบายใจเฉิบเด้อ โอ้ แล้วเราก็ยังได้สิทธิ์กลับไปเริ่ม ทัวร์ใหม่ด้วยนะ ด้วยประตูมิตินี้เลย ตรงนี้คืออะไรอ่ะ โอ้โห เป็นฟอร์เต้น แดนแดนเลย แดนแดน เย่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 โว้ เย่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  แหม เป็นทัวร์ที่สนุกจริงๆเลยเนาะ เจ้าโพลาเบร์ ใช่ สนุกมากเลย โอ้โห ไว้เราต้องไปจัดทัวร์ใหม่ซะแล้วล่ะนะ เออเหอะรอบหน้าจะไปทัวร์อะไรดีนะ นั่นสิ อ้าว เดี๋ยวนะ ทำไมตัวไปจมอยู่อย่างนั้นน่ะ แต่เอาเป็นว่าฉันสำเร็จแล้วกับการมาทัวร์ครั้งนี้ เฮ้ย คงต้องขอขึ้นจรวดกลับบ้านก่อนนะ ไปแล้วนะ บ๊ายบายจ้า